สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทํากิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกิ่งภัยดีพี่นานชื่อสุขสรรคุณยยิ่งรหัส318ครั้งที่54วันที่22เดือน6ปี68แปดครับบัดนี้วันที่22เดือน6ปี68เป็นการสวดมนต์ครั้งที่54าสิบ้าพระเจ้านายสุขสรรคุณยยิ่งขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประดิษฐ และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจริยะบูชาแดคอูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิบทสวดที่1บทกาพระรัตนตรยอลาหังสัมมาสัมพุโทโธพระคขวตาธรมโพุทธพระเขวา พุทธังพระควนตังอภิวาเทมิสวาข่าโตพระควตาธรรมูธรรมังนัมส่ามิสุปฏิปันโนพระควัตโตซาวกสร้างโคสร้างขารนมามิบทศที่2บทบูชาภาภัยรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปะเตินิพุโตอุเนหิตารามาโนธานิปารามีหิจทิสติยาวชีวังอาหังพุทธัง ทำม,มังสังฆังสารนังฆ่าโตปูเชมินาตะนาตตะยังทำม,มังจะรามิโสตตินาบทส่วนที่สามบทส่วนชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักกะวาวีโสอัตตาราคัจฉันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชาสัสุนันตุสังฆะโมกะฆ่าทางสเคกมามจะรูเปคิริศิขะละตะเลจันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจะ คาเมตาลูว่านาคาหาเนเคหาวัตถุมาหีเคเตภูมาจายันตุเทวาชาระถาละวิสาเมยัคขะคันทพพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจานังสาธาโวเมสุนันตุธรรมมสวานากาโรายัมพะทันตาธรรมมาสวาน่ากาโรายัมพะทันตาธรรมมาสวาน่ากาโรายัมพะทันตา บทสวดที่สี่บทสวดปุกภ้าภาคะนะมาก,กานนโมตัสสะภคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดที่ห้าบทสวดไตสารณะคมนะณะปาทะพุทธังสารนังัจฉามิธรรมังสารนังัจฉามิสังฆังสารนังัจฉามิ ทุติยัมปีพูดทางสารนังคัจฉามิทุติยัมปิทำมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีสังคังสารนังคัจฉามิตติยัมปีพูดทางสารนังคัจฉามิตติยัมปีทำมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังคังสารนังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานตถิมีสารนังอังธรรม พุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพาธานาถิเมสรณังอันยังธัมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพะธานาถิเมสรณังอันยังสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพาธาบทสวดที่เจ็ดบทสวัสิลตานาปนามัคคถา พุทธังนาเมลตานาภูตะสาลีสาวีลจิตังธรรมังนาเมลตานาภูตะวิสุทธิสารังสังครั้งนาเมลตานาสุนาตะภูตะสุสีลาทินทีเอตังนาเมลติราตานังลนานาตยะวะหังสัมมาสัมโมสาลีตตาวัตถุวิเศษสาวูตัง อัญโยยายะยุตตะคุณะโยฆาวะสัปะวะตัตตังอสุมิตะยมหิปิตะ,วะทววยะถาติทันเตเอกังวินาตะทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปะตุปูตังคัมพีร,ระยานะวิสยยังอะ ทีอติทุตตะสัตตะถังวินยูหิปันทิตชะเนหิวิชัญญะลูปังโรกรรมหิเกหิจิกาฐานจุปาลภามียังเกสันจิสุทุวิธี่ตังคุณนากายะตายะนาเมหิเยวะชาณาตายะสุวิสุตัมปีสมุตปะสตังมะนาสิสุธาปะสาธาทานังปุญยติการนะสมาสมุต ต่มาพุณักูมังทุกขาระมุจจัน้ามุขะสลานังขะตานังปูชาละเหสุปะลามังอาภิปูชาเนยังนิพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสัยถังสัมมากิเลสัมมาลสทธาณะสิทธิยาจะสาธุหิอัตตะกุสเรมุปะเสวานียังปานิหิจปิสาละนังขามานียเมีว่าตัสสะมาหิตังติลตาังสาละนังขะตัมหะ ลันตินที่วังค่าหน้าเนสุหน้ามัสสะมานาปูเชมาจาปิสสสะตังสุปัสสนะกิตตาตถานุปาลิจริยาสาทารตาจะบุญเยนาตถาสุกกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนาตัสสะจาปิสุวัตถิหุนตุโยเจทะธรรมะวินาญมิปะมานาภูโตโรกุตตะลาภิสสะมโยนิยโตสุโขชะนังตัสโสภนิสัต ยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปาลิจิโตสุปะสาธากาโลบทสวดที่8บทสวดณมะกาลาสิททิคาถาโยจักขุมาโมหะมาราปกัทโทสามังวะพุทโธสุขะโตวิมุโตมาลาสปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชาหน้าตังวิเนยยังพูดทางว่ารานตังศิลาสานามิโลกัสนาธันจะวินายะกันจะ ตันเตชาสัตเตชยสิทธิหูตุสัพพันตารายาจะวินาสเมตุธรรมโมทัชโยวิยาตัสสะสัตตุทัศเสสีโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิญญานิโกธรรมะทารัสะทาลีสาตาวะหูสันติกาโลสุจินโนธรรมังวะลันตังศีลาสานามมามิโมหปะทารังอุปะสันตะทาหังตันเตชาสัตเตชยสิทธิหูตุสัพพันตารายาจะวินาสเมนตุสัต ธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกาสาปะปุปากิเลสะเชตสันโตสะยังสันตินิโยชาโกจะสาวกขาตาธรรมังวิธีต่างเกะาโรติสังครว่ารันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาศีลาทินทิงตันเตชาสาเตชายะสิทิหตุสัพพันตาลายาจะวินาสัมเณตุบทวดทิเกบทสุหนาโมการอาถะกคาถา นะโมอาลหหะโตสัมมาสัมพุทธัสามะเหสีโนหน้าโมอุตตะมะธรรมมะสสาวากาคาตะเสวะเตนิทะหน้าโมมหาสังฆัสาปิวิสุทธะศีรทินที่โนหน้าโมโอมาตายาลัท่าสละตะนตะยะสสะสาวุตตะยะสสะปิหน้าโมกาลปปภาเวนะวิขัดฉันตุอุปัททาวาหน้าโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิหตุสัพพทา นโมกาลาสาเตชนะวิธีมหิหมมีเตชะวาบทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสูตรตังเอกังสามารถยังพระเขาวาสกเกสุวิหาราติกาปิราวัตถุสามิงม,มาหาวาเนมาหาตาพี่กุสังเคนะสิทธิงปัญจามาเตหิพี่กุสเตหิสัพเพเหว่าอารา,า,าหันเตหิทัสสิจะ โลกะทาตุหิเทวตาเยบุเยนาสันนิปติตาโหติภาคเขาวันตังทศานายาพี่กูสังคันจะอะทาโหจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวานังอตะท่าโหสิอะยังโหภาคเขาวาสเกสุวิหาราติกาปิเลาวัตดสามิมหาวาเนมหาตาพี่กูสังเคนสิทิงปัญจมเตหิพี่กูสาเตหิสเปหิว่าอะรหันเตหิทศหิจะ โลกะทาตุหิเทวตายิปุยนาสันนิปติตาโหติภาเขาวันตังทานายาภิขุสังคัญจายานุหน้าไมยามปีเยนาภาคขาวาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสสังกะมิตวภาคขาวาโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอัตาโหตาเทวตาเสยยถาปินามะภาละวาปุริโสสัมมัญชีตังวภาหังภาษาเลยยะภาษาลีตังวาภาหังสัมมิเชยยะ เทวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตาราหิตาพระเขาว่าโตปาราโตปาตุระหังสุอัตหาโหตาเทวะตาพระเขาวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโหเอกะเทวะตาพระเขาว่าโตสันติเกอีมังคาทางอัปภาษีมหาสัมมโยปะวะนสัมหิงเทวะกายาสัมมาฆาตาฆาตมัมมหาอมังธัมมะสัมมายังทักกิตายะวะปาราชี สังคันติอาทาโขอปาราเทวาตาพระเขวาว่าโตสันติเกอิมังคาทางอัปาสีตันตาลาภิกาวโวสมาทาหังสุกิตังอาตาัตะโนอุชุก,กะมะกังสุสาราถีวะเนตานิฆาเหตาวาอินทาริยานิรักขันติปันทิตาติอาทาโขอปาราเทวาตาพระเขวาว่าโตสันติเกอิมังคาทางอัปาสิเชตาวาขีรังเชตาวาปาร,รีคังอินทะขีรังองคันจะมามชา เตจะรันติสุทาวิมาลาจะขูมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาาโคอปาราเทวตาพระเขาว่าโตสันติเกอีมังคาทางอาภาสิเยเกจิพุทางสาลานางคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปะลิปะลิปุเลสันติติอาจาโคภระเขาว่าพิกขุอามันเตศเยปุเยนภพก่เวทัาสาสุ โลกะทาตุสุเทวตาสานิปัติตาโหติปะถาคตังทัสสนายาภิกขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวอาหสุงอติตะมัทานังอัระหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาคาวันตานังเอตตาปะภาคมาเยวะเทวตาสานิปัติตาอาหิสุงสยญาธาปิมัยหังเอตตละหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคาตะมัทานังอัระหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาคาวันตานัง เอตัปะละไมเยวะเทวตาสันนิปาติตาพวิสันติเสยยะถาปิมายะหังเอตัลหิอาจิกิสามิพิเกเวเทวกายานังนามานิอิตาอิสามิพิเกเวเทวกายานังนามานิเทิสามิพิเกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาระสาธุกังมานาสิกาโรถะอาสิสามิติ เอวังบันเตติโกเตพิคุภะกเขาวะโตปัจจโสสุพากเขาวะอิตาทวโจะสิโลกามานุกัสสามิยตตาทัพุมาตาราสิตาเยสิตาคิริขพะรังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนารโหมังสาภิสัมพุโนโอทัตะมะนาสสุทัทวิปสันนมะนาวิราพิญโยปัจจัตเตยต่วาวะเนกาปิลวัฏเวตาโตอมันตายี สัตถาสาวกีสาสนเนลเตวกายะอภิกันตาติวิชนธาภิกาโวเตจะอัตปะมะกกะลงสุตาวาพุทธะสัสสานังตเตสัมปะตุลหุยานังอามานุสานะทัสสานังอภิเกสัตะามักถังสหสังอัตสัตตัริงสัตตังเอกสหสานังอามานุสานะมักถัสุง อาเปกนันตะมัคคุงที่สภาบุคคาอ๋องตันจะัดพังอภิญญายาวะวะกิตาวานาจักูมาตะโตอัมันตายิสตถาสวะคีสาสเนลาเตเทวกายาอภิกันตเตวิชนาถาภิกาโวเยโวหังกิตายสามิขิลาหิอนุปุภาษโสสตัสสหัสสาวะยะขาภูมมากาปิเลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนมุรามะนาอภิกามุงภิกุนัง สามีติงว่านางชาสหัสสาิมะว่าตายะขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานะอภิการมูภิกขุนางสามีติงว่านางสาตาขี่ไลติสหัสสายะขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานะอภิการมูภิกขุนางสามีติงว่านางอิเจเตโสละ สัตสหัสายะขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนมุธามานะอภิกามุภิกุนังสามิติงวะนังเวสามิตาปัญจสัตยาขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนมุธามานะอภิกามุภิกุนังสามิติงวะนังคุภิโรราชคาหิโกเวปุลาสานิเวสานังพิญโยนังสัตสหัสังยะขานังปยิลุปัสิติ ภูมิโรราช่างหงิกโศภะขาสามิติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาัตาละโทราษาสติคันธาปานังอธิปติมหาราชายาสัชิโสปุตตาปิตาสภาวะโวอินทานามามหาพราอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัชินโมทัมมานาอภิกามุพี่กูนังสามิติงว่านางถ้าขีนั่นจะที่สังราชาวิลุระหุตปะภาษาสติอุปวันนังอธิปติมหาราชายาสัชิโส ปุตตาปิตาสาภาหาวอินทนามมมหาภราอินทิมันโตชุติมันโตมันนาวันโตยศสีนโมธามมนาอภิกรรมงพิปุนาสามิติงว่านางปชิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปัสสตินะคะนางอธิปฏิมหาราชายศศีโสปุตตาปีตัสาภาหาวอินทนามมมหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศีนโมทามมนาอภิกรรมง ภุนางสามิติว่านางอุตารันจาทิสังราชากุเวโลตัปสัสสติยขานางอธิปฏิมหาราชายาสสิโสปุตตปิตาสภาวโวอินทานามามหาพระราอินทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสิโนมุมา m าอภิกรรมูภุนางสามิติงว่านางปุริมาทิสังทตาลาโททักขีเนนาวิลุรหโกปชิเมนาวิลุปะโคกุเวโลอุตารังที่สังจตารลงตีมหาราชาสมันตาจตุโลที่สาธานทานรมานาอัถังสุ วเนกปิราว่าถาเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเวลุเวเวลุวิภูโตวิภูจะวิภูโตสหจันทานกามาเสรโหัวจะกินนู่มนุนิมมนุจะปานาโทโอปะมโยจะเทวสุโตจะมาตาลิอิตาเสโนจกคันทัพโพนารโรราชาสนโนสะโพอาภูปัญจสศิโคเจวะติมภาลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจาราชโน คันทภาพาสหะราชุพิโมทามานาอภิกามุงพิกุณาสามิติงว่านางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสาตตตัชกากรรมพรัตสตารา,า,า,าอัคูปายาคาสาหายาติพิยามุนา,า,า,าทัตตรัฐาจะอัคูนาคายัสสีนโนอิลาวันโนมหานาโคโสปะฆาสามิติงว่านางเยนาคาราเชสหภาษาฮารันติทิ่ภาช,ชาพากิ วิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวานมามัชปันนตากิตตลาสุป,ปันานอิติเตสนะนามังอภายันตธา,านาคาลาชานะมาสิสุป,ปันานโตเหมามะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหายันตานาคาสุป,ปันานสาระนามะมะกังสุพุทงังชิตาวะชิระหเถนะสะมุทังอสุลาสีาาตาภาตโลวาสะวสะเสเต อิทิมันโตยัสสินโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุลาธานาเวคษา,าเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจิสหสะสัตตันจะพาลิปุตานังสภเ,เวโลจะนามากาสันญาห,หิตตวาว่าลิงเสนางราหูพัทธะมุปปคขมูสมามรถโยธาน,นิพ,น,พนังเตพิขูนางสัมมิติงว่นานางอโปจะเฮวาปัทวีจวยยวตาาิโชวาโยตัทฐะขมงว่ารุนาวารุณา เทวาโสโมจะยัสสาสหเมตากาุนากายิกาอคูเทวายัสสีโนทศสิทัะสาากายะสภพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทะมานาอภิกามูภิกุนันสมิติวานังเวนทุจเทวาสหารีจัสมาจะทุเวยมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมามูบุลักกิตาสุริยสูปะ นิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตาณขัตตานิปุรักิตาวาอาคูมันท่าวะราหะกาวาสูนังวาสโวเสโถสโกปาฆาปาินทัทโททัศเสตีทัาสาธกายาสเพนานาต่าวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสศินโนโมทามานะอภิกรรมูภิกขูนังสามีติงวานางอาถาคูสหบูเทวาเชาละมคิสิขาลิวะอลินทกาจารโลชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน ว่ารูนาสหธรรมจะอาจูตาจะอาอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสีโนทัศเตทะสัทธากายาสเพนานาต่าวันีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมูท้ามานาอภิกรมูภิกขุนางสามิติงวะนังสัมมนามหาสัมมนามนุสสามนุสุตมาคินถาปัทูศิกาอาคูอาคูมโนปัทูศิการถาคูห้าร้อยโยเทวา เยจะโลหิตาวาสีโนปาลขามหาปาลขาอาคูเทวายสัศีโนทัศเตททศธาคายาสเพนนาตาะวันนีโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนาวันโตยสัศีโนโมทามนาอาภิกามุงภิกขนาสามิติงว่านางสุกากาลุมหาอรุณาคูเวฆาณาสหะอุทาตะคยะหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหาาคชามิสกาจายะสัสีโนท่านายังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวาสติท่าเสตทัาสัธากายาสเพนานาต่าวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันแน่วันโตยัสสินโนมหะมานาอภิการมวิภุนังสัมมิติวานังเขมียาตุสิยาเยามาคันทักาจากยัสสินโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสาวานิมานณรติโนอ,อาคูอาถาคูปารัมนิมิตา <c oughs> ทัศเตตทัศธากายาสเพนนาตตะวันีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสนโมทมนาอภิกรรมงพิกุนังสัมิติงว่านามสัตเทเจเทวานิกายาสเพนนาตะวันีโนนามันว่ายีนะอาขันจงเยจันเยสัธิสาสหะปะบุทธชาติมัคขีลังโอฆาตินะมานาสว่างข้าเขีโมฆะต่อังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภะรหัสมาปะระมัตโตจั กุตตาอิทิมาโตสหัสสันนังกุมารโอติโสจะโสปะฆาสามิติงว่านังสหัสสะพะละหัมาโรกาน낭มหาพะละหังมาพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสตถาอิสลาอาคูปเจกะวะสาวติโนเตสันจะมัชชะนาโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเดเวสะพละ สพราหะมัเกมาลเสนาอภิกามิปะสาะกันนาหัสะมันที่ยังเอถาคันหัตพันธาถะลาเคนะปันธะมัทุโวสัมมันตาปาริวาเลธะมาโวมุจิธาโกจินางอิติตาถามหาเสนนกันนาหเสนางอัเปสยิปานินาตาละมาหัจจะสารังกตาวานาเพราวังยะถาปะวุสกเโมโคท่านายันโตสวิชุกโกตถา โส so, ปจุทาวติสังกุโตอาศัยยังวเสตจจะสพังอภินยายาวะววากิตตวาน่าจะปุมาตโตอมันตยสิสตถาสาวเกศาสนเนลเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชนานาถาภิเขโวเตจะอาตปะมะกาลงสุดตาวาพุทธาสาศาสานังเวตาราเขหิปการมุงเนสังลงมปัปิอินเชย,ยุงสเพวิขิตาสังขมา พยาติตายสสินโอมทันติสหพูเตหิสาวกสาวกเตชะเนสุตติบทส่วนที่11บทส่วนมังคลาราสุตตังอเสวนาจะารพลังปัญทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตังมังข้ารามุตังมังปฏิรูปะเทสาวโสจะปปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปะนี่ที่จะเอตังมังข้ารามุตังมัง อังฆสันจัจะสิปัญจะวินายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาเจยาวาจะเอตมังคารามุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะ哈尔ัสสะสังฆูอนาคุลาจะกรรมันตาเอตมังคารามุตตมังทานันจะธรรมะจะวิยาจะยาตะกานันจะสังฆูอะนะวัชานิกรรมานิเอตมังคารัมุตตมังอารัติวิรัติปปามาชฌ a ปะนะจะสัญญโมอัปปามาโท จะทำเมสุเอตัมมังคารามุตัมมังคาราวจะนิวัโตจะสันตุธิจะกะตันยุตากาเลนะธรรมะสะวานังเอตัมมังคารามุตัมังขันติจะโสวะจะสัตตาสัมมาณะนันจะทัานังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคารามุตัมมงตัปโสสัจะพะรามะจะริยันจะอริยสัจานะทัศนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะ เอตัมมังขารามุตตามังพุทัสสะโลกะธรรมีหิจิตังยัสสะนะกัมปติอสุกังวิระชังเขมังอัตอิตัมมังขารามุตตามังอิตาทิสานิกัตะวานะสัพพัทธะมะปาราชิตาสัมพัทธโสตถิงคันชันติตันเตสังมังขะระตุมุตตะมันติบทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปาลีดยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายัง ละัตตะานังปานีตังน,นงาโนสัมังอัตตาธิตถาคะเตนะดีธรรมปีทะพุเทเธลัตตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัธิโมตุข้ายังเวลาคังอามาตตังปานีตังยะทัชชะนะค่ะสาากะยะมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสัมมารทิกิญิอีธรรมปีธรรมเมลัตตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัธิโมตุ ยมพุทธาสิโธปาลิวันนาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสาัโมนะวิชติอิทัมปีทัมเมราตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุตุเยปุขาราอัตสตังปัสสัตถา,าจัตตาลิเอตานิยุคานิหุนติเตทักขีเนยยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินานิมหารานิอิทัมปิสังเครตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนาสาทัเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนมหิเตปฏิปตะอะมาตังวิไคหะรัฐามุธานิผู้ติงคุณชามานาอิทัมปิสังเครตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุทินังปุรานังนาวังนาถิสัมภวังวิรัตตา ิตายะติเกพราวัสมิงเตคินาพีชาอาวิลุระหิสันทานนิพันติทีลายาทายัมปาทโปอิธัมปิสังเครลตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทสวดที่13บทสวดธรรมบทสหสวัสอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตสะปูสะนิจังสัญญา ตะจารีโนนีว่าเทโวนะคันทพโณนะมาโรสหะภูมูนาชิตังอปะชิตังกะยิลาตถารูปสัสชะตุโนบทสวดที่14บสสวดเกะปุตาสูตรภาษิตภาษิตะมีทางเตนะพระขาวตาชานาตาปัสสตาอารหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอธาตุมเหมาอนุสะเวนะมาปาระมาปารายะมา อิติกิริกิรายะมาปิตะกะสัมปะธานีนะมาตักกะเหตุมานัยยะฆ่าเหนะมาอาการรปะลิวิตักเกนะมาทินที่นิชานัขันติยามาพระพารูปะตายะมาสัมนโนโนเข้ารุยถาตุเมเหอตตะอตอตนะนาวชะเนยยาตาอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินโย ข <im> eter, <im> ้าราหิตาอิเมธัมมาสัมมาตาสมาทินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอาฏาตุเมเหปะชาเหยียธายะธาตุมเหอัตตานาวะชาเนยยะถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนนาวะชาอิเมธัมมาวินยยปัสสาอิเมธัมมาสัมมาตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตติอาฏาตุเมเหอุปะสัม p a i ปะชา วิหะเลยยาถาติบทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมะปะมหายุงเชลูปะนิตาสานสันติตานาอิตังพยังมารณีเปกะขามาโนปุญญานิกายิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมะปะมหายังเชลูปะนิตาสานสันติตานาเอตังพยังมารณีเปกะโคาขามาโนโลมาโลกามิสังปะชะเห สันติเปกะโหโยธากายเยนะสัญญาโมวาจายะอุทะเกตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโมติยังชีวะมโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมหะเวรักขติธรรมะชาวลีธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเทสานิสังโสธรรมีสุจินเนนาทุกขตินคจฉันติธรรมะชาวลีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปัสสติอัถานิปิน ทาตีทุเขสามารถโควิสุธิยาสเพนสัคาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอาถานิพินทติทุเขสสามารถโควิสุธิยาสเพธธรรมะอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอาถานิพินทติทุเขสามารถโควิสุธิยาบทสวดที่16บทสวดปัญญากาฉดกปากันปัณญากาฐานะเมเกทุติยังอหุตักกิกาอ ตระทันยะามีทวีตังคันเหยยะอัปปนนาคังพระหงเวสารานังยันติปัภาตานิวานานิจจะอาลามะลูกขะเจตยานิมนุษสาพระยะตันชิตานีตังโขสารานังเขมังเนตังสารานะมุตตมังเนตังสารานะมาคัมมะสัมพัทธุขาปมุจติโยจะพูธันจะธรรมันจะสังคันจะสารานังฆาโตจัตตลิอาลิอาลียสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติทุกขัง ทุกขาสะมุขปาทางทุกขาสะจะอาติกามังอาร variance, out, ิย e ันจะอัตถังขีกังทุกขูปะสะมะขามีนางเอตังโหสารานางเขมังเอตังสารานามุตามังเอตังสารานะมาคำมะสัมผัสทุกขาปรมุตจติ